หลงไหลยึดถือมโนภาพหลงไหลยึดถืออารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยๆอารมณ์สงบ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียง นามธาตุที่ห่อหุ้มจิต ไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันปกคลุมจิตอยู่ พวกเราอาศัยอาการรู้นี้ เป็นตัวบ่งบอกว่ามีเรากำลังรู้ทั้งๆที่อาการที่รู้อยู่ตอนนี้ซึ่งพวกเราเนี่ยจิตพวกเรากำลังรับรู้ถึงเสียงพระอาจารย์เนี่ย พวกเราสังเกตดีๆสิมันรู้ของมันเองตอนนี้ไม่ต้องตั้งใจรับรู้นะ มันรู้ของมันอยู่ตลอดเลยไม่ต้องไปฝึกสติ ยิ่งเราฝึกสติยิ่งมีเราไปเป็นผู้รู้เลย พวกเราเพียงแต่สังเกตว่าอาการที่รู้อยู่เนี่ย เห็นได้ไหมว่ามันรู้ของมันเองนั่นแหละคือสติ คือสติปัฏฐาน เป็นการตื่นรู้ระลึกรู้เห็นความจริงว่าอาการที่รู้นี้มันไม่ใช่เรารู้มันรู้ของมันเอง องค์ปัญญาเกิดโพล่งตอนนี้พุทธภาวะโพล่งขึ้นมา จิตจะหลุดออกจากนามธาตุอวิชชาจะขาดสะบั้นเลย เราจะรู้ได้เต็มหัวใจว่าเราหลุดพ้นแล้ว เหมือนกับเรานอนตื่นจากที่นอนแล้วเราจะรู้อย่างนั้นเลยว่าเราตื่นแล้วอ่ะ มันจะหมดสิ้นสงสัยเลยมันจะขาดออกจากกันเราจะรู้เลยว่าการไม่เกิดเป็นแบบไหน ทีนี้ พอร่างกาย ร่างกายมันอยู่ในกรงขังนี้มานานพอร่างกายนี้หมดอายุขัยหยุดทำงานไป นามธาตุที่ห่อหุ้มจิตอยู่ล่องก็พาจิตล่องลอยไปได้อ่าสมมติไปได้ภาชนะเป็นหนอน เป็นหนอนนะทีนี้นะ หนอนมันมันเกิดอยู่ในซากศพทีเนี้ย ทีนี้เราก็เริ่มกินเลยกินซากศพเน่าเปื่อยโอ้ยดูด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  ตัวเราก็โตขึ้นโตขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเป็นหนอนดูดอยู่ในซากศพโอ้ยอร่อยมากมีความสุขโอ้ยฉันมีความสุขสุดๆเลย ฉันเป็นร่างกายนี่แหละนี่แหละคือฉันฉันคือตัวหนอนตัวนี้ดีนะมันไม่มีชื่อมีนามสกุลด้วย ฮะ พวกเราว่าหนอนมีชื่อมีนามสกุลไหม